เผยโฉมคู่มวยเพิ่มความเร้าใจอีกหนึ่งคู่ในศึก ONE Fight Night 35 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยลุมพินีรามอินทราในช่วง prime time อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 8 นาฬิกาในเช้าวันเสาร์ที่ 6 กันยายนนี้โดยประกบ 2 นักสู้ตัวท็อปของ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์มาดวลเดือดกันระหว่างบัมปาร่าคูยาเต้มวยก้านยาววัย 30 ปีตัวแทนฝรั่งเศสมาลีพบกับชาโดสิงห์มาวินจอมบูยอดกตัญญูวัย 25 ปีจากเมืองตากในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทบัมปาร่านักชกเชิงสูงผู้มีอาชีพเสริมนอกสังเวียนด้วยการเป็นนายแบบเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE Fight Night 15 เมื่อเดือนตุลาคม 2566 ซึ่งแม้จะเป็นการประเดิมผลงานด้วยการพ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์ซากีเอลเตคิติจากอิรักแต่หลังจากนั้นปัมปาร่าแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาถึงขั้นสุดยอดด้วยการพลิกกลับมาเอาชนะ TKO ถึง 2 ไฟต์ติดต่อกันจนทะยานเข้าสู่ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จผลงานล่าสุดของปัมปาร่าทำเอาแฟนมวยชาวไทยถึงกับใจสลายไปตามๆกันเมื่อโชว์ฟอร์มดุบุกมากด TKO ยกแรกโจณัฐวุฒิกำปั้นขวัญใจมหาชนในศึก ONE 170 เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและตอนนี้ปัมปาร่าพร้อมสานต่อฟอร์มอันร้อนแรงด้วยการดับฮอตชาโดเพื่อปูทางสู่การเลื่อนสถานะเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไปขณะที่ชาโดสร้างชื่อโด่งดังไปทั่วโลกจากผลงานสุดโหดชนะนักชกมือพระกาฬได้ถึง 5 จาก 6 ไฟต์จนสามารถพิชิตใจบิ๊กบอสชาตรีคว้าสัญญา ONE มาครอบครองเป็นคนที่ 24 ของรายการ ONE ลุมพินีในศึก ONE ลุมพินี 100 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาพร้อมกับก้าวขึ้นมาติดอันดับใน ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวททันทีล่าสุดชาโดได้โอกาสขึ้นสังเวียน ONE ใหญ่เป็นครั้งแรกในศึก ONE Fight Night 33 เมื่อวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ทว่าเกมการชกต้องยุติลงแบบไม่คาดฝันหลังชาโดพลาดนิ้วจิ้มตาของโมฮัมเหม็ดยูเดสราบาในช่วงต้นยกที่ 2 ซึ่งทำให้นักชกจากแอลจีเรียไม่สามารถแข่งขันต่อได้ส่งผลให้เกมจบลงแบบไม่มีผลการแข่งขันด้วยความผิดหวังจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในไฟต์ล่าสุดทำให้ครั้งนี้ชาโดจึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะกลับมาแก้ตัวโดยได้รับโอกาสประจันหน้ากับตัวท็อปของรุ่นอย่างปัมปาร่าซึ่งชัยชนะครั้งนี้อาจส่งผลให้เขาได้นั่งแท่นตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของ ranking และขยับเข้าใกล้บัลลังก์อีกก้าวศึกครั้งนี้มีตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของ ranking ที่ปัมปาร่าครอบครองอยู่เป็นเดิมพันโดยชาโดที่รั้งตำแหน่งอันดับ 3 จะสามารถเอาชนะปัมปาร่าเพื่อขยับเข้าใกล้โอกาสชิงเข็มขัดของรุ่นนี้ที่มีเจ้าของคือตะวันฉาย PK แสนชัยได้หรือไม่แฟนมวยทั่วประเทศห้ามพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 8 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD รับสัญญาณการถ่ายทอดสดเริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ